สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับก็เป็น Channel YouTube ที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานเจ้ารถยนต์คันเล็กๆคันนี้นะครับเจ้า ซูซูกิ Celerio นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำวิธีการติดตั้งกระจกไฟฟ้าเองนะครับสำหรับรุ่น จี เอ นะครับใครที่ ซื้อรถรุ่น จี เอ มาเนี่ยมันจะเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเราใช้มือหมุนเอานะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นกระจกแบบมือหมุนทั้งสี่บานเลยรอบคันนะครับ แบบนี้ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาแปลงให้ใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับโดยการใส่สวิตช์ควบคุมเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับสามารถปรับขึ้นลงได้ ตัวนี้ผมจะทำเฉพาะคู่หน้านะครับก็คือคู่หลังก็เป็นแบบมือหมุนเหมือนเดิมนะครับในคู่หน้าซ้ายขวาก็จะทำเป็น ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับโดยเราจะเอาติดตั้งสวิตช์ตรงนี้ไว้ครอบที่จุดเดิมตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับที่เราสั่งซื้อมานะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมนะครับสวิตช์ควบคุม ก็ชุดละประมาณ ห้าหกร้อย มั้งนะครับสองชุดเนี่ยนะพร้อมชุดสายไฟ แล้วก็ พวกขั้วต่อสวิตช์ต่างๆนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ในคำอธิบายคลิปได้นะครับถ้าใครต้องการจะซื้อมาติดตั้งเองเนาะแล้วก็ส่วน ชุด รางกระจกนะครับตัวนี้ผม ให้พี่ที่เป็นช่างอยู่ในกลุ่มเซเลริโอสั่งให้นะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นของศูนย์ซูซูกิเลยนะครับเขาส่งมาให้ นะครับ ตัวละแปดร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งมาจาก ซูซูกิ มอเตอร์ไทยแลนด์เลยนะครับก็เป็นตรงรุ่นของ ซูซูกิ Celerio เลยนะครับซึ่งเป็นแบบเป็นรุ่น จี แอล นะครับที่มีกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็สามารถ ใส่ได้ตรงรุ่นเลยคือรูน็อตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะตรงพอดีเราจะได้ไม่ต้องแปลงนะครับ ซื้อมาสองตัวนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักทาย inbox กันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะแนะนำที่สั่งซื้อไปให้นะครับ สำหรับการติดตั้งในวันนี้นะครับผมก็จะทำการติดตั้ง รีโมทเซ็นทรัลล็อกไปด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เห็นว่าผมอาจจะทำบางส่วนที่มันเกี่ยวกับเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับแต่ว่าจะแยกเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันในการติดเซ็นทรัลล็อกแล้วก็รีโมทกุญแจนะครับ นะฮะรีโมทกุญแจตัวนี้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยเซ็นทรัลล็อกรีโมทคือรุ่น จี เอ เนี่ยจะไม่มีมาให้เราจะติดตั้งเพิ่มเอง โดยการกดล็อกได้ที่รีโมทกุญแจแล้วก็สามารถเปิดปิดรถได้นะครับ จะติดส่วนเซ็นทรัลล็อกเนี่ยจะติดสี่คันรอบบานเลยนะครับเดี๋ยวผมทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับก็สามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำคู่หน้าเท่านั้นนะครับ ไว้ควบคุมสำหรับคู่หน้า ส่วนประตูหลังเนี่ยก็ทำเฉพาะเซ็นทรัลล็อก ก็คือสามารถกดรีโมทเพื่อเปิดประตูได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ ทำกระจกไฟฟ้าตัวนี้จะปล่อยเหมือนเดิมนะครับเอาไว้มือหมุนเหมือนเดิมนั่นเองคนนั่งหลังสามารถใช้มือหมุนได้นะฮะ วิธีการถอดแผงประตูนะครับเราก็จะเริ่มจากการถอดสกรูแฉกสองตัวนี้นะครับ ถอดไปแล้วต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวตอนใส่ประกอบจะไม่ครบนะครับ หลังจากถอดสกรูเสร็จแล้วนะครับให้เราถอดสลักล็อกมือหมุนกระจกนะครับจะมีลักษณะแบบนี้เราใช้ไขควงแบนแหย่เข้าไปแล้วงัดออกมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็น แหวนสปริงนะครับเอาไว้สำหรับล็อกมือหมุนกระจก เราก็ดึงออกแบบนี้ได้เลย ตำแหน่งที่มันอยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เก็บไว้ก่อนนะ เราก็ทำการงัดฝาครอบด้านบนนะครับบริเวณกระจกมองข้างนะครับดึงออกตรงๆเลยนะครับมันจะมีตัวกิ๊บล็อกอยู่ เราก็ดึงออกตรงๆไม่ต้อง มันจะไม่ต้องกลัวมันหักนะครับอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง นะครับงัดออกมาแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วให้ทำการงัดแผงประตูนะครับดึงออกตรงๆเลยนะครับเริ่มจากด้านล่างก่อน ดึงนะครับค่อยๆดึง แต่ว่าแบบดึงแบบกระตุกกระตุกนะฮะ ครั้งแรกที่ถอดเนี่ยนะฮะข้างบนมันจะติดแน่นนิดนึงนะครับ เราก็พยายามงัดนิดนึงแต่พอเราถอดหลายๆครั้งไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มหลวมแล้ว นะครับค่อยๆงัดออก ครั้งแรกมันอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับหลุดออกมาเลย ทั้งแผงนะครับ เราก็จะทำการถอดรางกระจกชุดเดิมออกนะครับ ช่วงบริเวณมือหมุนตรงนี้จะมี น็อตเบอร์สิบอยู่สามตัวนะครับเราก็ทำการถอดออก แล้วก็ทำการถอดน็อตยึดรางกระจกนะครับก็จะมีสี่ตัวบนล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับถอดน็อตบริเวณด้านในนะครับฐานรองกระจกนะครับ ก็คือตัวจับเลื่อนกระจกนั่นเองนะครับจะมีอีกสองตัวนะครับ ให้เราเลื่อนกระจกลงมาตรงกลางแล้วก็ถอดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดรางเลื่อนกระจกออก เอามือค้ำกระจกไว้มือนึงนะครับอีกมือนึงก็ ค่อยค่อยเอารางกระจกออกทางช่องด้านข้างประตูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รางกระจกชุดเก่าออกมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอารางกระจกชุดใหม่ที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับก็คือมีมอเตอร์ควบคุมใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ สอดเข้าข้างประตูไปเหมือนเดิม วางในตำแหน่งเดิมครับ บนบริเวณฐานรองกระจกเราก็ยึดสกรูเข้าไปสองตัวเหมือนเดิม หลังจากนั้นใช้น็อตเบอร์สิบนะครับ ยึดสกรูที่ รางเลื่อนกระจกนะครับ ขาล็อกรางเลื่อนกระจก ตรงนี้นะครับเราจะต้องหาน็อตมาเพิ่มสองตัวบริเวณด้านล่างนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นมือหมุนแบบธรรมดาเนี่ย เขาจะยึดน็อตมาแค่สี่นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรางกระจกแบบ ไฟฟ้านะครับ มีมอเตอร์เนี่ยมันจะมีจุดยึดด้านล่างอีกสองจุดเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราหาสกรูน็อตเบอร์สิบนะครับ ยาวสักประมาณนิ้วนึงหรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้นะครับ ใส่เข้ามาเพิ่มอีกสองตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาแผงประตูที่เราถอดไว้นะครับ มา เตรียมติดตั้งสวิตช์ควบคุมนะครับ เราก็ เตรียมวัดขนาดให้พอดีนะครับ ว่าเราต้องการจะเจาะรูตำแหน่งยึดตรงไหนนะครับ ก็ใช้สว่านขนาดเล็กเจาะให้เป็นรูไว้ก่อนนะครับ พอเจาะรูเสร็จเรียบร้อยก็เอาสกรูนะครับที่แถมมาในกล่องขันเข้าไปเพื่อทำการยึดกล่องควบคุมนะครับ ติดไปที่แผงประตู เราก็ทำการขันสกรูเข้าไปเพื่อยึดตามแนวแบบนี้นะครับ หลังจากที่ยึดจุดควบคุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำ connector สำหรับต่อ เข้ากับชุดควบคุม เข้ากับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ วงจรสายไฟต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ทำเป็น connector เสียบไว้นะครับ เราก็ ดูด้วยว่า สีไหนเราเข้าที่ขาอะไรนะครับ อันนี้ อยู่ที่เราเชื่อมต่อเลยนะครับ เพราะว่าเราทำแล้วต้องเป็น เราก็เป็นคนดูเองนะครับ ว่าสีไหนจะต้องตรงกันอะไรยังไงนะครับ สาเหตุที่ต้องทำเป็น connector pin แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะถอดแผงประตูครั้งต่อไปเนี่ย เราก็จะได้สามารถถอด connector ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อสายโดยการพันสายหรือว่าบัดกรีสายต่อกันไว้เนี่ย เวลาเราถอดแผงประตูครั้งต่อไปเนี่ยมันจะยากนะครับ ในการซ่อมบำรุงนะฮะ เราต้องทำเป็นแผง ที่สามารถถอดออกได้โดยการ ถอด connector pin ขั้วเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องใส่ pin แบบนี้ โอเค พอใส่ pin แบบนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแผงประตูเราก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา ทำ pin connector นะครับ ที่แผงประตูแล้วนะครับ เราก็มาทำที่ ตัวรถนะครับ เพื่อที่จะทำใส่ connector pin เพื่อที่ทำการเชื่อมต่อถึงกัน จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ เราจะทำการใส่ pin ที่หลังนะครับ แล้วก็ทำการเรียงสายให้ถูกต้องนะครับ สีแดงก็คือตรงต่อกับสีแดงนะครับ ทำสีให้ตรงกันแบบนี้นะครับ สีดำเข้าสีดำแบบนี้นะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีละนิดนึงนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วเราก็สามารถถอด connector ได้นะครับในจุดนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เราก็ทำการเสียบ connector pin ตรงนี้นะฮะเข้าด้วยกันแล้วก็ทำการประกอบ อ๋ออย่าลืมนะครับก่อนประกอบเราจะมีแผงพลาสติกอยู่ เราต้องเอาแผ่นพลาสติกที่เราถอดออกตอนแรกเอามาใส่ก่อนนะครับ แผ่นพลาสติกกันฝุ่นนะครับให้เอามา แปะเข้าไปในตำแหน่งเดิมก่อนนะครับตอนที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะมีแผ่นพลาสติกแบบนี้กันอยู่นะครับ ทำการประกอบเข้าในตำแหน่งเดิมนะครับกดให้เข้าล็อกแล้วก็ขันสกรูยึด สองจุดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อล็อกให้แน่น เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหนึ่งแผงประตูนะครับฝั่งคนขับ หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับย้ายมาอีกฝั่งประตูนะครับฝั่งคนนั่งนะฮะก็ถ้าเราทำ ประตูฝั่งคนขับไปแล้วนะครับเรียบร้อยทีนี้เราก็จะพอรู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับประตูแรกเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะเราไม่รู้ขั้นตอนว่าเราต้องถอดจุดไหนก่อนนะครับ พอเรารู้จุดแล้วเนี่ยประตู อันที่สองเนี่ยผมบอกเลยมันจะง่ายมากนะครับ เรารู้ว่าเราจะต้องงัดอะไรก่อนถอดอะไรก่อนใส่อะไรก่อนนะครับ ด้านบนมันจะแอบแน่นนิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงงัดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ยากนะครับ หลุดออกมาแบบเหมือนเดิมนะครับก็เอาแผงประตูวางไว้ก่อน เราก็จะมาทำการถอดนะครับแผงพลาสติกออกนะครับ การดึงถ้าเราดึงเบาๆเนี่ย ไอ้กาวที่มันแปะเนี่ยมันจะยืดออกนะครับแต่ถ้าเราดึงแบบกระตุกกระตุกเนี่ยเจ้าแผ่นกาวเนี่ยมันจะติดออกมา กับแผ่นพลาสติกนะครับ เทคนิคในการดึงของผมคือดึงกระตุกกระตุกแรงๆนะครับ กาวมันจะ ไม่ติดกับแผ่นเหล็กคือไม่ติดกับแผงประตูมันจะติดมาที่ ถุงพลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกนั่นเอง ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการแปะไว้ ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอามาแปะ กลับเข้าไปเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับให้เราถอดน็อตที่ยึดรางกระจกออกเหมือนเดิมนะครับ ในขั้นตอนของการถอดเปลี่ยนมอเตอร์รางกระจกของฝั่งคนนั่งนะครับก็จะเหมือนกับฝั่งคนขับเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวมาก เปลี่ยนแล้วก็ใส่ชุดที่เป็นควบคุมไฟฟ้าเข้าไปแทนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยึดสวิตช์แผงควบคุมนะครับที่ประตู เหมือนกับฝั่งคนขับนะฮะทำ connector pin เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง connector pin นะครับไล่สายให้ถูกต้องสีตรงกันนะครับแล้วก็ประกอบแผงประตูเข้าในลักษณะเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับขันสกรูให้ครบ จะได้แน่นนะครับไม่หลวมนะฮะ เป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะต่อชุดไฟฟ้านะครับชุดควบคุมผ่านฟิวส์แล้วก็เข้าไปที่ สวิตช์ไฟกุญแจนะครับเมื่อมีการเปิดสวิตช์ที่กุญแจจะทำให้มีไฟมาควบคุม กระจกไฟฟ้านะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับตอนนี้ภาพมันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าผม ทำไปแล้วอากาศมันครึ้มนะครับช่วงนี้อากาศมันครึ้มแล้วก็เหมือนมีฝนตกนะครับเราบิดสวิตช์กุญแจไปหนึ่งแก๊กนะครับ จะทำให้ไฟติดนะฮะ คือสามารถใช้กระจกได้นะครับกดเลื่อนนะครับ ซูซูกิ Celerio รุ่น จี เอ นะครับแปลงกระจกธรรมดามือหมุนนะฮะให้เป็นกระจกไฟฟ้า แบบนี้เลยนะครับ สามารถควบคุมได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งคนขับเนี่ยก็คือสามารถควบคุมฝั่งตัวเองได้แล้วก็ฝั่งคนนั่งได้นะครับ เดี๋ยว นะฮะจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง คนนั่งนะครับ ข้อแตกต่างของมันก็คือมันจะมีสวิตช์แค่อันเดียวนะครับฝั่งคนขับเนี่ย จะมีสวิตช์สองอัน ฝั่งคนนั่งนะครับ ชุดกล่องควบคุมก็จะเหมือนกันเพียงแค่มีสวิตช์แค่อันเดียวแค่นั้นเองนะครับยกขึ้นก็เป็นกระจกขึ้นกดลงนะครับเป็นกระจกไฟฟ้า เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกระจกไฟฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ขับ ซูซูกิ Celerio รุ่น จี เอ อยู่นะครับต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับก็สามารถสั่งซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งได้เองง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับอยากจะให้แนะนำตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับ ว่าอุปกรณ์สั่งซื้อจากไหนอะไรราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อ ใน ลาซาด้า ทั้งหมดนะครับ ที่เอามาทำใน ซูซูกิ Celerio คันนี้นะครับ จริงๆชุดควบคุมเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ ซูซูกิ Celerio นะ มันสามารถไปใช้กับรถยี่ห้ออื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารางกระจกชุดนี้มันเป็น ของตัว จี แอล นะครับ ก็คือเป็น จี แอล กับ จี เอ็กซ์ นะครับ ที่เป็นรุ่น สูงกว่ารุ่น จี เอ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปของ Celerio ที่ใช้กันเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ รางชุดนี้นะครับก็สั่งมาจากศูนย์ ซูซูกิ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ อ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง คนขับ เซเลริโอ ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ